สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ดิฉันอาจารย์ภัทรมนจงประดิษฐ์ค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ และเป็นสมาชิกของศูนย์ Mobility and Vehicle Technology Research Center หรือศูนย์ MOVE นะคะ ในฐานะหัวหน้าโครงการผู้ดูแลการอบรมครั้งนี้นะคะ จะขอมานำเสนอหัวข้อการอบรมของศูนย์ MOVE ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Reinventing University System ของมหาวิทยาลัยค่ะ ในโปรแกรมการออกแบบพัฒนายานยนต์ไฟฟ้านะคะ ก่อนอื่นจะขอใช้คลิปวิดีโอสั้นๆ แนะนำ background ของศูนย์ MOVE และก็หัวหน้าศูนย์คร่าวๆนะคะ รวมทั้งงานวิจัยที่ศูนย์กำลังทำอยู่ค่ะ
ประเทศไทยพบเจอกับปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 มาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมลพิษสำคัญส่วนหนึ่งมาจากการขนส่งทางถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากยานยนต์ดีเซลที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ส่งผลกระทบต่อมลภาวะทางอากาศในที่สุด
ศูนย์วิจัย Mobility and Vehicle Technology Research Center หรือ MOVE มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เล็งเห็นถึงผลกระทบของปัญหา PM 2.5 จึงได้ศึกษาและวิจัยการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจากภาคขนส่งทางถนนมาโดยตลอด โดยเฉพาะการพัฒนายานยนต์สมัยใหม่ตามหลักการเคส ซึ่งประกอบด้วยยานยนต์ที่เชื่อมโยงสื่อสารกัน ยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติ การใช้ยานยนต์แบบแบ่งปัน และยานยนต์ไฟฟ้า
ศูนย์วิจัย MOVE มจธ.จับมือกับพันธมิตร ซึ่งได้แก่กรมควบคุมมลพิษ และสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เพื่อดำเนินโครงการการศึกษาความเป็นไปได้ในการทดแทนรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลในปัจจุบัน ด้วยยานยนต์ไฟฟ้า ยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ และยานยนต์ที่ได้มาตรฐานค่าไอเสียยูโร 6 ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในบรรยากาศ โดยมีผลสรุปดังนี้ เทคโนโลยียานยนต์ดีเซลที่ได้มาตรฐานค่าไอเสียยูโร 5 และยูโร 6 จะต้องมีการติดตั้งระบบบำบัดไอเสีย หรือ After Treatment System เพื่อดักจับหรือกำจัดมลพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ โดยการติดตั้งอุปกรณ์กรองฝุ่นดีเซล หรือ DPF จะสามารถลด PM ได้ถึง 95% เป็นต้น ในการทดแทนโดยยานยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ หรือ NGV จะต้องมีการติดตั้งระบบการจ่ายเชื้อเพลิงในระบบการขับเคลื่อน โดยมีอุปกรณ์หลักเช่น ระบบจ่ายเชื้อเพลิง ชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ปรับความดันก๊าซ และถังบรรจุก๊าซธรรมชาติ และสำหรับการทดแทนด้วยยานยนต์ไฟฟ้าประเภทแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นยานยนต์ที่ไม่ปลดปล่อยมลพิษจากปลายท่อ เนื่องจากเป็นยานยนต์ที่ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปภายใน ในการนี้จึงจะเป็นการปรับเปลี่ยนไปใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากภายนอกที่กักเก็บในแบตเตอรี่แทน นอกจากนี้จากผลการจัดทำภาพฉาย การปลดปล่อยมลพิษ ฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคขนส่งในอนาคตของประเทศไทย ในกรณีที่มีการดำเนินการตามนโยบายชาติ ด้านการลดการปลดปล่อยมลพิษจากยานยนต์ ได้แก่การส่งเสริมให้ปรับมาตรฐานการปล่อยไอเสียให้เป็นยูโร 5 และยูโร 6 และการส่งเสริมยานยนต์ใหม่ในปีคริสตศักราช 2035 ที่จะเข้าสู่ตลาดเป็นยานยนต์ไร้มลพิษ 100% จากการศึกษาพบว่าในปีคริสตศักราช 2050 จะสามารถลดการปล่อยมลพิษฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคขนส่งทางถนนลงได้87% เมื่อเทียบกับกรณีที่ดำเนินการโดยทั่วไปหรือ BAU และในกรณีที่มีการดำเนินการที่มุ่งเร่งให้เกิดการปล่อยมลพิษจากยานยนต์เป็นศูนย์ จะสามารถลดการปล่อยมลพิษฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคขนส่งทางถนนลงในปีคริสตศักราช 2050 ได้เพิ่มขึ้นถึง90% เมื่อเทียบกับกรณี BAU ดังนั้นเราทุกคนจะต้องช่วยกันเพื่อส่งต่ออากาศที่ดีแก่คนรุ่นต่อไปให้สังคมของเราน่าอยู่สู่ลมหายใจไร้ฝุ่นกันครับ
จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นว่าในปัจจุบันศูนย์มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ความสนใจในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเคส ซึ่งตัว E ในเคสก็คือ Electric Vehicle หรือยานยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของโปรแกรมการอบรมในครั้งนี้นะคะ ได้แก่ข้อแรก ผู้เรียนสามารถอธิบายชนิดต่างๆของยานยนต์ไฟฟ้า รวมทั้งสามารถออกแบบขนาดกำลังมอเตอร์ และแบตเตอรี่แพ็คที่เหมาะสมกับการใช้งาน ตามข้อกำหนดทางเทคนิคที่ต้องการได้ ตามหลักวิเคราะห์ทางพลศาสตร์ยานยนต์ค่ะ ข้อ 2 ผู้เรียนสามารถใช้ระเบียบวิธี Finite Element ในการวิเคราะห์และออกแบบโครงสร้างยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อความแข็งแรงและความปลอดภัย รวมถึงเลือกใช้วัสดุสมัยใหม่ เช่น วัสดุคอมโพสิตในการออกแบบได้ค่ะ ข้อ 3 ผู้เรียนสามารถใช้หลักการทางพลศาสตร์ของไหลในการวิเคราะห์ปัญหาทางความร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบระบบระบายความร้อนในแบตเตอรี่แพ็คในยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นประเด็นวิจัยที่น่าสนใจอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะ เนื้อหาในคอร์สนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 5 โมดูลย่อยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยการออกแบบยานยนต์ไฟฟ้าเบื้องต้น การวิเคราะห์และออกแบบยานยนต์ไฟฟ้าด้วยวิธี Finite Element การออกแบบโครงสร้างยานยนต์ไฟฟ้า การวิเคราะห์พลศาสตร์ของไหลเชิงคำนวณด้วยวิธี Finite Element และการออกแบบทางด้านความร้อนสำหรับแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของโมดูลที่ 1 นะคะ Design Fundamentals of Electric Vehicles นะคะ ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานในการออกแบบรถยนต์ไฟฟ้า ประกอบไปด้วยทั้งเรื่องชนิดของยานยนต์ไฟฟ้า พลศาสตร์ยานยนต์พื้นฐาน การกำหนดขนาดมอเตอร์และแบตเตอรี่ รวมถึงการแพ็คแบตเตอรี่ค่ะ โมดูลนี้จะสอนโดยรองศาสตราจารย์ ดรยศพงษ์ละออนวลและดรพัชรวัฒน์เจริญอมรกิจค่ะ โมดูลที่ 2 นะคะ Design and Analysis Using Finite Element Methods นะคะ โมดูลนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและวิเคราะห์ด้วยระเบียบวิธี Finite Element โดยเริ่มตั้งแต่พื้นฐานของระเบียบวิธี Finite Element เลยนะคะ ว่าวิธีนี้เป็นวิธีการคำนวณอย่างไร มีหลักการการวิเคราะห์อย่างไรบ้าง การสร้างแบบจำลองที่เหมาะสมในการวิเคราะห์ทาง Finite Element จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง รวมถึงการประยุกต์ใช้กับการออกแบบโครงสร้างยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ โมดูลนี้จะสอนโดยรองศาสตราจารย์ ดรภัทรมนจงประดิษฐ์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกิจชนนท์เรืองจิรกิจ และดรสุพนัทคงวัฒน์ค่ะ โมดูลที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องของ Structural Design for Electric Vehicles ค่ะ โมดูลนี้จะโฟกัสไปถึงการประยุกต์ใช้นะคะ และการเลือกวัสดุที่เหมาะสมกับโครงสร้างยานยนต์สมัยใหม่นะคะ โดยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุสมัยใหม่และวัสดุขั้นสูงนะคะ เช่น Composite Material ค่ะ โมดูลนี้จะสอนโดย ดรสุพนัทคงวัฒน์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกิจชนนท์เรืองจิรกิจค่ะ โมดูลที่ 4 นะคะ Application of Commercial Software for Computational Fluid Dynamics ค่ะ ในโมดูลนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์กับปัญหาการจำลองการนำความร้อน การจำลองการไหล ตลอดจนการจำลองการไหลแบบปั่นป่วน และการแผ่รังสีเบื้องต้นค่ะ สอนโดยดรจักรภพวงศ์วิวัฒน์ค่ะ พอมาถึงโมดูลที่ 5 นะคะ โมดูลสุดท้าย Design of Battery Pack for Electric Vehicles นะคะ จะประกอบไปด้วย 2 หัวข้อย่อย ซึ่งเป็นการประเมินความร้อนจากแบตเตอรี่ และการนำองค์ความรู้จากโมดูลที่ 4 มาประยุกต์ใช้เพื่อออกแบบการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ด้วยค่ะ สอนโดยดรจักรภพวงศ์วิวัฒน์ค่ะ จากโมดูลข้างต้นนะคะ ในการอบรมจะแบ่งเป็น 2 ทางเลือกค่ะ ทางเลือก A จะเป็นด้านการออกแบบโครงสร้างยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ในการอบรมจะอบรมในหัวข้อโมดูลที่ 1 2 และ 3 ค่ะ และทางเลือก B นะคะ จะเป็นหัวข้อการออกแบบด้านความร้อนของแบตเตอรี่ในยานยนต์ไฟฟ้า ในการอบรมก็จะอบรมในหัวข้อที่ตามโมดูลที่ 1 4 และ 5 ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพรวมของโปรแกรมการออกแบบและพัฒนายานยนต์ไฟฟ้านะคะ และสิ่งที่ผู้เข้าอบรมจะได้รับจากการอบรมครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ